สวัสดีครับวันนี้วันหยุดพิเศษนะครับแต่ช่างหนึ่งก็ทำงานอย่างว่านั่นแหละวันนี้มาติดป้ายเขาจะเย็บป้ายอ่ะป้ายเท่ๆอ่ะเสื้อพวกแบบสไตล์ทหารทำงานทำงานทำงานนี่ จัดให้หล่อๆครับ ครับวันนี้ช่างหนึ่งเย็บอาร์มครับลูกค้าจากอำเภอท่าชนะ นั่นแหละแวะมาใช้บริการครับ เวลาลูกค้าจะมาก็คือแกจะไลน์มาถามก่อนว่าช่างหนึ่งเปิดร้านไหมอะไรเงี้ยประมาณนั้นน่ะ ลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าครับมาใช้บริการอยู่เรื่อยๆส่วนใหญ่จะเป็นงานพวกเสื้อสไตล์ทหารหรือว่าอะไรประมาณนี้น่ะ แบบบางทีก็จะเป็นพวกเสื้อแบบสไตล์ทหารจริงๆอ่ะพวก M60 อะไรพวกเนี้ย มาติดอาร์มเนาะ ช่างว่าเคยไปเย็บร้านอื่นแล้วมันไม่เหมือนช่างหนึ่งเย็บจริงๆง่ายๆนะเทคนิคง่ายๆช่างหนึ่งก็คือการใช้เส้นด้ายยีนเย็บนะครับเพราะว่ามันจะทนไม่ใช่ทนเพียงอย่างเดียวนะครับแน่นแล้วก็สวยงามมากๆด้วยครับช่างหนึ่งก็ลงมือทำอย่างที่เห็นนะครับก็มี3จุดนะครับแล้วก็มี กางเกงยีนรีวายอีก1ตัวครับ Made in Haiti นะครับสีครับแล้วก็นั้นมาตัด ปลายขาแบบธรรมดาครับผม ครับแล้วกางเกงยีนรีวาย501ตัวนี้ก็คือสีเขียวขี้ม้านะเท่มากๆครับลูกค้าบอกว่าเย็บแบบธรรมดาได้เลยครับเย็บตามที่สไตล์ช่างหนึ่งเท่หล่อๆเลยก็แล้วกันครับ ช่างหนึ่งใช้ด้ายยีนแท้ๆนะครับเนี่ยยีนแท้ๆนะครับตัวนี้จะเป็นเส้นด้ายสีขาวนะจัดให้หล่อๆแจ่มๆนะครับ ช่างหนึ่งเย็บบิดให้นะครับเวลาไปใส่ไปสักพักมันจะมีความพิ้วแล้วจะมีรอยริ้วขึ้นนะครับ ตามสไตล์งานของช่างหนึ่งครับ เย็บธรรมดาของช่างหนึ่งก็คือการเย็บบิดทุกตัวนะครับ เริ่มเห็นริ้วนิดๆเห็นไหม แล้วอาร์มตัวนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยครับจะเป็นแบบเนี้ยเท่ๆครับ ด้านหลังนี่เป็นแบบอินเดียแดงนะเท่สุดๆไปเลย ลูกค้าสนใจ add ไลน์ติดต่องานได้ครับ nung 7955 บริการทั่วไทยนะครับ ติดตามชมคลิปรีวิวหน้าครับช่างหนึ่งจะทำงานแบรนด์อะไรอย่างไรแบบไหนวันนี้นิ้วล็อกนะครับผม ต้องใช้มืออีกข้างงัดออกมาโอ้โห อาการหนักมากช่างหนึ่ง ทำงานจนนิ้วล็อกเลยแต่ก็ดีขึ้นแล้วครับ ติดตามชมคลิปรีวิวหน้าครับช่างหนึ่งจะทำงานอะไรแบบไหนอย่างไรครับสวัสดีครับบ๊ายบาย